ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านตัวตลกหรือว่า Clownhouse นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราอยู่กับ Clownhouse บ้านตัวตลกนะครับ ผมไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร แต่ผมจะเล่นภาษาอังกฤษแล้วกัน ทางขวาก็มีตัวตลกบอกว่าจุๆนะหรือเปล่า <laughs> ก็เพลย์เลย เราติดอยู่ในบ้านนั้นมืดมิดกับตัวตลกบ้า ด้วยเหตุผลที่ไม่มีความหมายอะไรเลยกด play ใช่ไหมครับ โอ้ มืดตึ๊บโอ้แต่ภาพแบบแปลกมากเลยไม่เคยเล่นเกมภาพแบบนี้ Don't disturb our loneliness เอ่ออะไรอะอย่ารบกวนความเหงาของเรา ก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับนายใช่ไหมเอ้ยอะไรวะ วิ่งหนีเหรอ ลงไปเลย แอบได้ไหม ความตายมีหน้ายิ้ม เอ้ยอะไรอะครับ ช่วยด้วยครับพี่ชายโอ้โหมันถือมันถือมีดด้วย อะไรล่ะ แม่งไม่เราได้ตั้งตัวเลย เออมันหายไปแล้วมันไม่ตามมาแล้ว อุ้ยตามมาแล้วอุ้ยเดินทะลุ อะไรอะกำแพง ได้ไงอะ แล้วเดี๋ยวเราต้องหาอะไรก่อนเนี่ย ตามเลยบอย แล้วไอเนี่ย อุ้ยทำอะไรไม่ได้เลยอะ ทำไงดีอะ เดี๋ยวเรารอบไปฝั่งนู้นกันนะครับ หูยตกใจอะ <laughs> มันไม่ให้เราตั้งตัวเลยตะเกีย มันถืออะไรอะโอ้โหมีด <laughs> อย่าเพื่อนรัก เราจะได้เริ่มใหม่ไหมเนี่ย นายอะถือมีดด้วยอุ้ยแต่มันไม่ทำอะไรเรา แต่ไอ้นู่นนะดิทำเรา Sun is deceptive เฮ้ยอะไรวะ กูอ่านอะไรไม่ได้เลย อย่าบอกนะมันมีสองอะ อุ้ยหายไปแล้ว ไอ้นี่มันโกงอะโกงอยู่ตัวเดียวเลยเอ้ยอุ้ยมีสองจริงว่ะ รอให้มันมาอยู่มุมเดียวกันอุ้ยอย่าอู้ โอ้ย เอาใหม่เอาไป เอาไปเอาไปเอาไป หรือว่าเรา next ได้ อ่าเออโอ้โหตะกี้กูไม่อ่าน นายจะต้องหากุญแจเพื่อที่จะออกมาจาก house hidden in random spot โอเค มันถูกซ่อนอยู่ในที่ที่ไหนที่หนึ่งนะครับ เอ่อ ตัวตลกบางตัว นั้นดี แล้วก็ พวกมันต้องการที่จะฆ่าเรา แต่เราไม่รู้ว่าตัวไหน โอเค มีตัวตลกที่ดีแล้วก็ ก็ต้องไม่ก็ต้องมีตัวที่ไม่ดีด้วยใช่ไหมนายมีปืนสั้นด้วย อยู่ในมือใช้มันเพื่อที่จะป้องกันตัวเอง โอ้ขี้ขวา โอ้โห ถ้านายคิวตัวตลกที่ไม่รู้เรื่อง นายจะแพ้ทันที โอเคครับ เออกูมีปืนแล้วมาดิมา โอ้ย หากุญแจกูหากุญแจก่อนเลย นายเป็นคนดีใช่ไหมเพื่อน มันถึงแบงจวงเราเลยไม่ได้นะ วิอย่ามองแบบนั้น เออทำไมรอบนี้มันไม่ตามวะ วินี่อ๋อไม่ใช่โอ้โหดูว่ากุญแจ เหมือนจะยังไม่มีใครตามเรานะครับ แล้วต้องทำยังไงถึงจะมีคนตามเราล่ะ กุญแจก็ไม่มี เอ้ยตัวนี้มีกุญแจไหมไม่มี ไอตัวนี้แหละ ดูโรคจิตสุดแล้ว เราต้องมองอันนี้เหมือนเดิม กุญแจเจอแล้ว ออกเลย เอ้าเอ้า เอ้าอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่า มึงเป็นคนไม่ดีแน่ๆแหละ เฮ้ยกุญแจหายไปแล้ว เฮ้ย อย่า ตัวนี้เหรอเออมันไปแล้วว่ะ มึงแหละคนไม่ดี ถ้าเป็นคนดีมึงยังไม่มองกูอย่างนี้หรอก โอ้มันรอแทงกูแน่เลย เฮ้ยกุญแจเจอแล้วโดน กูรอดกูต้องรอด เอ้ยเอ้ย เอ้ยลืมอ่านอีกแล้ว โอ้ อะไรวะกูต้องหากุญแจใหม่เหรอ เพื่อนรัก คุณจูกุญแจ รอบนี้อาจจะอยู่ที่ ที่ห้องนอนก็ได้อุ้ยเจอแล้วกุญแจอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งทำอะไรเรานะเพื่อนอย่า โอเค รอบนี้อ่านให้ได้นายเป็นอิสระแล้วแต่พวกเขายังอ๋อเล่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหา location ใหม่ของกุญแจแล้วก็เอ่อสังเกตการกระทำของพวกตัวตลกอ๋อมัน มันมีแปลกไปด้วยเหรอเออเรายังไม่ลองยิงตัวตลกเลย ยิงเลยแล้วกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยยิงไปหากุญแจเพิ่มก่อนนะครับ ปึ๊บหยิบแล้ว โอเคเดี๋ยวเรารอยิงตัวตลกสักตัวหนึ่งก่อน ฉันอยากลองฆ่าแกมานานแล้วแกจ้วงฉันไปทีหนึ่ง มันก็ต้องเจ้ากันสิ เอ่อ ตัวตลก มาเด้ เอาไหมอ่ะเอาไหมมันมีปืนนะบอกไว้ก่อน กลัวเปล่า เออดึบดึบดึบ เฮ้ยทำไมมันไม่ไล่เราอ่ะรอบเนี้ย ดูซิว่า เขาจะทำตัวแตกต่างไปยังไงหรือเปล่า หรือว่าเราได้กุญแจแล้วมันก็ไม่จะไม่ลุกเลย ง่ายไปนะอย่างนั้นนะ สักนัดแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว อ้าว นายเป็นพวกเดียวกับพวกเขาไปแล้วอะไรวะอ๋อเราน่าจะยิงตัวตลกที่ไม่ได้เป็นตัวร้ายนะครับ ฮ่า ยิงครั้งแรกก็ผิดแล้ว <laughs> โอเคครับผมว่ามันก็คงจะจบแล้วนะครับสำหรับเกม Clownhouse ก็สไตล์เดิมนะครับเป็นแบบ jump scare แล้วก็เกมก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับที่สำคัญเป็นเกมฟรีด้วยถ้าอยากเล่นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเราติดตามช่อง BosChoo อยู่โอ้โหอย่างเท่และถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากติดตามมาเป็นพวกเดียวกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ Clownhouse และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ